ถ้าพูดถึงเกมแนว Tower Defense บนแพลตฟอร์มของ Roblox นั้น หนึ่งในเกมที่เคยได้รับความนิยมมากที่สุด คงหนีไม่พ้นอย่าง All Star Tower Defense ใช่ไหมล่ะครับ เกมที่เคยสร้างปรากฏการณ์มีผู้เล่นนับล้าน และติดอันดับ trending บน Roblox ด้วยยอดผู้เข้าชมกว่า 7,500 ล้านครั้ง จุดเด่นของ All Star นั้นจะเป็นการนำเอาตัวละครอนิเมะมาเป็น unit ในเกมครับทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถ manage ทีมแล้วก็จัดการวางแผนกลยุทธ์ได้อย่างอิสระครับทำให้แฟนๆอนิเมะเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาเล่นเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละครับ แต่เกมแนว Tower Defense จะได้รับความนิยมมากขนาดไหนก็ตาม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา All Star Tower Defense นั้นกลับเสื่อมความนิยมลงครับ จากผู้เล่นที่เคยมีหลักแสน ลดลงเหลือเพียงแค่ไม่กี่พันคนแล้วล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ All Star Tower Defense เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาดูกันเลยนะครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
เข้าถึงประเด็นของ All Star นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า Tower Defense มันคืออะไร Tower Defense เนี่ยจะเป็นเกมแนววางแผนนะครับที่ปกป้องฐานจากศัตรูที่บุกเข้ามานั่นเอง โดยศัตรูเนี่ยจะเดินตามเส้นทางที่กำหนดนะครับและเราเนี่ยมีหน้าที่จะต้องเอา unit ที่เราพกมาไปวางตามจุดต่างๆ เพื่อต่อสู้และกำจัดศัตรูนั่นเองครับ โดยในเกมอย่างนี้เนี่ยศัตรูจะมาในรูปแบบของ wave นะครับหรือเป็นระลอกระลอก แต่ละ wave เนี่ยมันก็จะมีศัตรูมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันไป แต่ยิ่งมาก wave ขึ้นมันก็จะยิ่งมากตามเช่นกันครับ และเมื่อเรากำจัดศัตรูได้ในแต่ละ wave นะครับเราจะได้รับเงินเพื่อเอามาอัปเกรด unit ของเราทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้น และรับมือกับศัตรูที่โหดขึ้นล่ะครับ แต่ในตัวละคร Tower Defense นะครับแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี skill และรูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกันนะครับ บางตัวเนี่ยอาจจะโจมตีเดี่ยว บางตัวอาจจะโจมตีเป็นหมู่ หรือบางตัวอาจจะทำให้ศัตรูนั้นเดินช้าลงหรืออาจจะ stun เลยทำให้เกมเนี่ยมันมีความหลากหลายนั่นเองทำให้ผู้เล่นนั้นต้องเลือก unit ที่เหมาะสมในการที่จะเล่นในแต่ละด่านนั่นเอง และสิ่งที่ Tower Defense นั้นทำให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น นั่นคือการ co-op หรือว่าการเล่นกับเพื่อนนั่นเองครับ เราสามารถเอาเพื่อนเนี่ยมาช่วยกันคิดกลยุทธ์แบ่งหน้าที่ในการปกป้องฐานนั่นเองครับ และอะไรล่ะที่ทำให้ All Star เนี่ยมันแตกต่างจาก map Tower Defense อื่นๆ เรื่องแรกเลยนะครับ ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวละครในเกมนั่นเองครับ ซึ่งตัวละครใน All Star Tower Defense เนี่ยมันก็ใช้ตัวละครจากอนิเมะชื่อดังหลายๆ เรื่องเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็น One Piece Naruto Dragon Ball หรือ My Hero Academia นะครับ และในแต่ละตัวละครเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีพลังที่เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากอนิเมะกันเลยทีเดียวล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีระที่กดใช้ skill Death Note และสามารถทำการลบศัตรูออกจากสนามรบได้ หรือจะเป็นการที่โกคูปล่อยพลังคลื่นเต่า สามารถโจมตีศัตรูเป็นแนวตรงได้อะไรแบบนั้นล่ะครับ และใน All Star Tower Defense เนี่ยคุณยังสามารถที่จะอัปเกรด troop ของเรานั้นขึ้นเป็น 5 ดาว หรือยิ่งหลังๆมายิ่งมี 6 ดาว 7 ดาว ซึ่งทำให้ ตัวละครนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและปลดล็อก skill ใหม่ๆได้นั่นเองครับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้เกมเนี่ยมันมีเสน่ห์นั่นคือระบบของกาชาหรือระบบสุ่มตัวละครนั่นเองครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้เพชรหรือ Stardust เพื่อทำการหา unit ที่ดีที่สุดนั่นเองครับตัวละครบางตัวเนี่ยมันอาจจะมีอัตราการ drop ที่ต่ำมากๆทำให้เรานั้นเกิดความท้าทายและเกิดการกระตุ้นให้ผู้เล่นนั้นเข้ามาเล่นทุกวันเพื่อสะสมเพชรสะสม Stardust อะไรว่ากันอย่างนั้นล่ะครับและเรื่องต่อไปนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องนั่นเองครับซึ่งโหมดเนื้อเรื่องของ All Star เนี่ยมันจะมีการอ้างอิงจากอนิเมะด้วยแหละครับซึ่งสิ่งนี้แหละจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าอินไปกับเกมมากขึ้นและเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการเล่นแต่ละด่านนะนอกจากการวางแผนปกป้องศัตรูแล้วเรายังได้เห็นพวก environment ต่างๆในอนิเมะที่เราชื่นชอบด้วยนั่นเองครับลำดับต่อมานะครับผมนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับระบบการเล่นกับเพื่อนนั่นเองครับซึ่งอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ All Star นั้นได้ทำการได้รับความนิยมขนาดนี้ก็คือระบบ co-op ที่สามารถให้เรานั้นเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองหลายครั้งที่ด่านนั้นมันมีความยากสูงจนเรานั้นไม่สามารถเล่นคนเดียวไหวเราก็สามารถให้เพื่อนเรามาช่วยแบกหรือว่าช่วยเล่นด้วยกันได้อะไรอย่างนั้นนะครับและ All Star เนี่ยมันก็ยังมี community ที่เรียกได้ว่าใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Discord อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะมีคนแชร์ข้อมูลแชร์การเล่นไกด์การเล่นแชร์เทคนิคการเลือกตัวละครหรือแม้กระทั่งการจัดอันดับ tier list ของตัวละครว่าเฮ้ยคุณควรใช้ตัวไหนอย่างไรดีล่ะครับและเรื่องต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่เกมเนี่ยมันมีการอัปเดตต่อเนื่องนั่นเองซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ All Star Tower Defense เนี่ยอยู่ได้นานนั่นคือการอัปเดตต่อเนื่องในช่วงปี 2021 ถึงปี 2022 ครับที่ได้มีการเพิ่มตัวละคร 6 ดาวและระบบ World ที่ 2 ขึ้นมาสำหรับผู้เล่นที่เลเวลสูงนะครับการเพิ่มตู้สำหรับตัวละครใหม่ๆและกิจกรรมตามเทศกาลนะครับกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยกลับมาเล่นกันมากและอย่างต่อเนื่องด้วยแหละครับเพราะว่านอกจากที่มีตัวละครใหม่แล้วยังมีของรางวัลพิเศษที่หาได้แค่เฉพาะช่วงอีเวนต์ด้วยแหละครับ จากเกมที่เคยมีผู้เล่นนับแสนออนไลน์พร้อมกันกลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ยมันเหลือผู้เล่นเพียงแค่ไม่กี่พันคนเท่านั้นอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ All Star นั้นเริ่มเสื่อมความนิยมมาเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับเรื่องแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตเกมที่เริ่มน่าเบื่อแล้วล่ะครับหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ All Star เนี่ยมันเสื่อมความนิยมนั่นคือเรื่องของการอัปเดตที่เริ่มซ้ำซากครับในช่วงปี 2021 ถึงปี 2022 เนี่ยเกมเนี่ยมีการอัปเดตที่น่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มตัวละครใหม่การเปิด World 2อะไรอย่างเงี้ยครับแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยรูปแบบการอัปเดตของเกมเนี่ยกลับเป็นการวนเพิ่มตัวละครใหม่โดยที่ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆน่าสนใจเลยแหละครับในทุกๆอัปเดตเนี่ยมันจะมีเพียงแค่การเพิ่มตัวละคร5ดาว6ดาวมาใหม่แค่นั้นและให้ผู้เล่นที่เปิดกาชาหาเท่านั้นครับไม่มีโหมดใหม่ๆที่ทำให้ระบบเกมมันดูสดใหม่ขึ้นหรือผู้เล่นก็ไม่ได้รู้สึกว่าทุกอัปเดตมันก็เหมือนเดิมทำให้ความตื่นเต้นเนี่ยมันก็ลดลงไปเรื่อยๆล่ะครับอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญของ All Star นะครับนั่นคือการที่ตัวละครใหม่ๆนั้นมันโกงเกินไปนั่นเองทำให้ตัวละครเก่าๆเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งไร้ค่าได้ในทันทีเช่น การเพิ่มตัวละครระดับ 7 ดาวบางตัวที่สามารถกวาดศัตรูได้เกือบทั้งด่านทำให้ตัวละครที่ต่ำกว่ากลายเป็นตัวที่ไม่มีใครอยากใช้อีกต่อไป ผลที่ตามมาก็คือผู้เล่นเก่าก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองต้องมานั่งเปิดกาชาใหม่ตลอดเวลาเพื่อให้สามารถเล่นได้ดีขึ้น ซึ่งมันอาจจะทำให้ผู้เล่นบางคนนั้นหมดกำลังใจและก็เลิกเล่นไปในที่สุดนะครับเรื่องต่อมานะครับนั่นคือการที่มันเริ่มมีคู่แข่งใหม่ๆมาแล้วนั่นเองไอ้หนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เกมเนี่ยมันเริ่มเสื่อมความนิยมลงนั่นคือเรื่องของการจัดการทีมและ community นั่นเองครับที่ผมพูดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ย All Star Tower Defense เนี่ยอัปเดตเกมไม่ได้สนใจเสียงของผู้เล่นเลยครับจะมีการขายกาชาที่เนี่ยโอ้โหเน้นกาชาสุดๆ หรือบางทีการปรับสมดุลภายในเกมเนี่ยทำให้บางทีตัวที่เราใช้หรือตัวที่เราเล่นมันหายไปจาก meta เลยก็ว่าได้นะครับและนอกจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่อง bug เรื่องอะไรต่างๆ ที่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีอะครับเรื่องต่อมานะครับนั่นคือเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยนั่นคือเรื่องของปัญหาการใช้ hack นั่นเอง เรื่อง hack อันนี้เนี่ยมันเป็นผลเสียหนักมากๆ เพราะว่าการ hack ส่วนใหญ่นั้นคือการ hack เพื่อปั่น ID และเอาไปขายต่อนั่นเอง เมื่อเกมมีระบบกาชาที่ต้องใช้เพชรใช้ Stardust ในการสุ่มกลุ่มแฮกเกอร์ก็จะมีการใช้สคริปต์แล้วก็ปล่อย bot ฟาร์มเพชรแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องนั่งเล่นจริงๆก็ได้ bot เหล่านี้เนี่ยก็สามารถ login แล้วก็เปิดภารกิจฟาร์มเพชรสะสมตัวละครที่หายากได้โดยที่เจ้าของนั้นไม่ต้องกระดิกนิ้วหรือทำอะไรเลย พอสะสมตัวละครไปเยอะๆเข้าก็เอาไปขายในราคาที่ถูกกับการเติมเงินปกติเสียด้วยซ้ำทำให้เกิดตลาดมืดกันขึ้นมาล่ะครับ ID ที่มีตัวละครระดับ 6 ดาวหรือ 7 ดาวหายากเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแบบหลายเดือนเพื่อที่จะหาเพื่อที่จะฟาร์มแต่กลับกลายเป็นว่าถูกขายกันในราคาแบบหลักร้อยหลักพันและทำให้คนบางคนเนี่ยเลือกที่จะซื้อ ID แทนที่จะเล่นนั่นเอง แน่นอนว่าทีมพัฒนา All Star นั้นก็จัดการพยายามปัญหาเรื่องนี้อยู่ ก็คือมีการแบน ID ถ้าเกิดพบว่าเนี่ยมีการใช้โปรแกรมช่วยเล่น และมีการเตือนให้ผู้เล่นนั้นไม่ซื้อขาย ID กันนั่นเองครับแต่ผมพูดได้ตรงๆเลยว่าปัญหาเรื่อง hack เนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันแก้กันยากสุดๆไปเลยล่ะครับและแม้ว่า All Star Tower Defense จะเคยเป็นหนึ่งในเกม Tower Defense ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนแพลตฟอร์ม Roblox แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามันค่อยๆเสื่อมความนิยมลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดสิ่งที่ไม่มีใครคิดเกิดขึ้นมาครับ ในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2024 ครับฟรุตตี้ซามะผู้พัฒนาเกม All Star Tower Defense ได้ทำการปล่อยคลิปวิดีโอปริศนาลงใน YouTube โดยใช้ชื่อคลิปว่า XXXXX ซึ่งภายในคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงอัปเดตอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นการเอาสถานที่ต่างๆใน All Star Tower Defense ที่ครั้งหนึ่งเป็นที่คุ้นเคยของผู้เล่นหลายๆคนนั้นเอามาแสดงครับ แต่สิ่งที่ community ต้องตะลึง นั่นคือช่วงท้ายของคลิปวิดีโอ ได้มีการเขียนโลโก้ All Star Tower Defense X ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนครับ และหลังจากนั้นไม่นานครับ มาราโอหนึ่งในทีมผู้พัฒนา All Star Tower Defense ได้มีการเขียนข้อความลงไปใน Discord ของเกมครับ เพียงเขียนแค่สั้นๆเลยว่า ASTD:X โดยที่ไม่ได้อธิบายอะไรใดๆเพิ่มเติมเลย เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ community ของ All Star นั้นกลับมาฮือฮาอีกครั้งหนึ่ง และผู้เล่นต่างตั้งคำถามกันนะครับว่าจะเป็นการอัปเดตใหญ่ของ All Star Tower Defense หรือมันจะกลายเป็นโปรเจกต์ใหม่ทั้งหมดเลยล่ะครับ